ทองไหลมาเทมานะโมพุทธายะสิทธิสิทธิสิทธิพุทธประสิทธิ์ธรรมประสิทธิ์มหาประสิทธิ์
สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมา บ้านอาจารย์แซมครับพี่น้องครับเพื่อ
ประสิทธิ์ด้วยนะโมพุทธายะสิทธิมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ์จงลงมา
หาแนวทางในการเสี่ยงโชค วันที่ 1 มีนาคม 2567ครับพี่น้องครับ
เป็นกำแพงแก้วเจ็ดชั้นห้อมล้อมทั่วอนันตาเทวสังขยานะโมพุทธายะเงินทองไหลมาเทมานะโมลาภังพวันตุ
ตอนนี้อาจารย์แซมกำลัง รดน้ำมนต์หดน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่มา
สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ
หาโชคหาลาภนำอาจารย์แซมครับพี่น้องครับ ติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็จะมีการเปิดซองนะครับเลขซองครับพี่น้องครับ
ร่ำรวยเงินทองประสิทธิเม นะโมพุทธประสิทธิ์ประสิทธิ์มหาประสิทธิ์โตนะเมธนังเอตังนะโมพุทธายะประสิทธิ์
ตาม รอตามนำกันครับพี่น้องครับ
เอหินะโมพุทธายะอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิ ตัวนี้แหละทำไมไม่บอกจะให้ฉันจับได้ยังไงโดยไม่มีตัวเลขนะ ใครที่ตีแล้วก็รอ
รอลุ้นในการเปิดซองครับพี่น้องครับ
ใครที่ไม่เอาหวยก็จับ
รออาจารย์เปิดซองครับพี่น้องครับ มื้อนี้ฟันธงมีทีเด็ดครับพี่น้องครับรอชม รอติดตาม เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับพี่น้องครับ
ร่ำรวยเงินทองประสิทธิมีแล้วลูกเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง หนี้สินเยอะก็ขอให้หลุดหนี้หลุดสิน นะ หนี้หลุดสิน สามตัวตรงแน่นอน สาธุ สามตัวตรงแน่นอนงวดนี้ ใครที่มาแล้วโชคดีทุกคน หนู
พี่น้องเตรียมรับโชคเรียบยังไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ ทั่วโลกทั่วประเทศไทยครับพี่น้องครับ
ใครโดนน้ำมนต์ไปวันนี้รวยทุกคน
ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆครับพี่น้องครับ
โดนน้ำมนต์ไปแล้วจะรวยทุกคนร่ำรวยเงินทองประสิทธิมี หนี้สินจะมาลายหายสิ้น ทุกอย่างจะดีขึ้น
รอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับว่าที่ตรงกับเลขธูปของอาจารย์บ่ ที่จุดไป นะครับพี่น้องครับ
แซ ขยับเข้ามา ทุกคนเห็นอะไรไหม
นั่งลงครับอาจารย์ นั่งลง
ซองเงินล้านอาจารย์แซม งวดนี้รัฐบาลไทยของจริง ถ้าที่อื่นให้ตัวอื่นก็คือของปลอม ที่นี่ที่เดียว เฉพาะวันนี้ เฉพาะที่นี่ที่เดียว แกะแล้วค่อยๆเอาออก อย่าเพิ่งเอาออกมา จนกว่าจะได้รับเสียงสวรรค์ ว่าในซองนี้จะมีตัวเลขอะไร อาจารย์นั่งสมาธิแล้วก็รีบเรียงทั้งคืน เมื่อคืนนอนตี 3เพื่อที่จะเอาตัวเลขนี้ออกมาให้ทุกคนได้เห็น ปรากฏว่าเลขที่อาจารย์เห็นในงวดนี้ที่จะออกสัญจรในวันที่ 1 เดี๋ยวปรับเอ็กโคก่อน เลขที่อาจารย์เห็นที่จะออกงวดวันที่ 1 มีนาคม 2567
มาลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
เลขที่จะออกในวันนี้ก็คือ
ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
ใบหลังไม่ใช่
เตรียมแคปครับพี่น้องแคปเลย
ใบหลัง อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวอาจารย์จะดึงขึ้นไปนะ พร้อมกันทั่วประเทศไทย
กันทั่วประเทศเลยวันนี้ปล่อยแน่ รวยทั้งประเทศ
เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแต่เห็น 5 ครับอาจารย์
งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 เลขที่เด่นที่สุด ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 5 5 บน 5 จะอยู่หลัก 10 5 อยู่หลัก 10 56 หรือไม่ 56 หรือไม่ <laughs> อาจารย์
มาแล้ว
เทพบุตรโชว์ขึ้นให้เห็นสิลูก ยืนขึ้นนะลูก ยืนขึ้น โชว์ให้เห็นทั่วประเทศไทยว่างวดนี้มีอะไร เลขที่เด่นงวดนี้ก็คือ 905
905 805 แล้วก็ 605
มี 5 แน่นอน
5
ใครที่มีมือถือถ่ายไว้เลย ถ่ายไว้เลย
แคปหน้าจอ
งวดนี้ชัยมงคลเกิดขึ้นให้ลูกศิษย์ลูกหา
เรียบร้อยครับ
ของคนนี้ที่มาขอให้มีโชคลาภร่ำรวยทุกคนเงินทองประสิทธิ์ เลขที่อาจารย์มั่นใจที่สุดเลย งวดนี้จะมีอยู่ 3 หาง ที่อาจารย์มั่นใจมากก็คือจะมี 58 50 แล้วก็ 56 งวดนี้มี 58 50 56 ที่มั่นใจมาก งวดนี้มั่นใจที่สุดเลขของอาจารย์แซมซองเงินล้านก็คือ 58 50 56 3ตัวได้แก่905
เน้น 50 58
805แล้วก็605งวดนี้รวยอย่างเดียว
รวยอย่างเดียวครับพี่น้องครับสาธุสาธุครับสาธุรวยอย่างเดียวครับ
รวยอย่างเดียวครับ แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะครับ
ถ่ายไว้เลยงวดนี้รัฐบาลไทย
ไม่ได้
เล่นอะไรก็ได้ขอให้มี 5 5 บน
สนุกให้อีกเนาะนะครับแคปหน้าจอไว้เลย
5 หลัก 10 805 905 605แล้วก็ 5058 เลขที่อาจารย์มั่นใจที่สุดก็คือ
จะมาถูกกับ ดวงใจนะครับที่ท่านมีอยู่เนาะ
อาจารย์มั่นใจ
50 58
50 58แล้วก็56
แล้ว3ตัวตรงที่มั่นใจที่สุดก็ได้แก่905แล้วก็805นี่คือเลขที่มั่นใจที่สุด มีผัวขายผัว ฮะ
เน้นมาที่50กับ58 นะครับท่านผู้ชมว่าแล้ว
ชุดขายผัวบอก
เน้นอาจารย์เน้น50กับ58ครับพี่น้องครับ
แคปหน้าจอไว้เลยแคปหน้าจอไว้เข้าไปใกล้ๆลูก
แคปหน้าจอไว้เลยครับ
เข้ามาใครที่ยังไม่เห็นแคปไว้เลย แคปไว้ใกล้ๆใครยังไม่เห็นแคปไว้เลยเลขเด็ดเม็ดเดียวของอาจารย์ก็คือ5058 505885 มี5 ล้านเปอร์เซ็นต์
5 ล้านเปอร์เซ็นต์
งวดนี้มี5 ล้านเปอร์เซ็นต์
อาจารย์มั่นใจ
เด่นก็คือ5005 5885 ที่ไหนไม่กลัว
อาจารย์มั่นใจแห้งครับพี่น้องครับมั่นใจเน้นๆครับพี่น้องครับ
ก็มาได้เลย
5มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ
ครับแอดก็
เน้นๆ 50
ขอท้าเลยงวดนี้รัฐบาลไทยมี5แน่นอน
ครับ
เด่น5แน่นอนหงายลูกบอลมาปุ๊บ
แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมก็ใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณ
ดีไม่ดีอาจจะมาทั้งบนและล่าง5บนและ5ล่างก็ได้50 58นี่เด่นมากที่สุด แล้วก็56เด่นมาก ดีไม่ดี5อาจจะมาทั้งบนและล่าง รัฐบาลไทยงวดนี้เด่นมากเด่นที่สุดก็คือเลข5นะอันนี้คือของจริงและไม่มีการตบตา
ของจริงครับพี่น้องครับ
ไม่มีการตบตาไม่มีการ พูดรอบนี้รอบจริงปล่อยของจริง
ไม่ได้สับขานะครับ
ไม่ได้สับขาหลอกที่ผ่านมาใครเห็น6เห็น1นั่นคือสับขาหลอก
ไม่ได้ครับสับขาหลอก สับขาหลอก
วันนี้ของจริงทั่วกันทั่วประเทศไทย บ้านอาจารย์แซม มี905 805 605 แล้วก็0550 5885 แล้วก็5665 7557 ซื้อให้ได้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5รูด5วิ่ง5 5มาบน5หลัก10 5เม็ดเดียวงวดนี้ มี5แน่นอน
FC ชัดไหมครับแคปหน้าจอ
56 50 58เด่นมากตัวนี้อัดมีเท่าไหร่ซื้อไป ไม่ต้องกลัว
เตรียมแคปไปเลยครับพี่น้องครับ
ซื้อเอาเลยนะลูกซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5เด่นที่สุด 3ตัวตรงได้แก่905
อาจารย์มั่น ใจแห้งครับพี่น้องครับ
805
มาล้านเปอร์เซ็นต์นี้นะอาจารย์ว่าแล้วครับพี่น้องครับ
เพราะว่าทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าอาจารย์ชอบเลข05มาก
อาจารย์มั่นใจแห้ง อาจารย์มั่นใจ
เพราะเลขไปตรงกับความฝันว่ารถขับรถได้ขับรถคันนี้
ครับผมรถคันดำ
อืม
คันสีดำอีกแล้ว
อ๋อคันสีดำอีกแล้ว
อาจารย์ฝันว่าได้ขับรถคันดำครับพี่น้องครับรถอาจารย์
ก็เลย 905
เดี๋ยวจะพาไปดูเลขทะเบียนรถอาจารย์นะครับผมอีกสักครู่นะครับท่านผู้ชม
งวดนี้905และ805 58
FC แคป
ครับผม
อาจารย์ชอบที่สุดก็คือ0550 5885มีเท่าไหร่ซื้อเอาเลยงวดนี้มั่นใจ 1,000,000%
ทะเบียนรถมาแล้ว3 งวดนะครับ ทะเบียนรถอาจารย์มา3 งวดซ้อนแล้วครับ ยังเหลือ05ที่ยังไม่ออก FC นะครับ
ไม่เคยมั่นใจเท่างวดนี้นะที่บอกว่ามั่นใจเพราะอะไร มั่นใจว่าเลข5จะมางวดนี้เลข5นี้จะมาแน่นอน สัญจรรัฐบาลไทยงวดนี้เลข5มาคู่กับ0 5005 เลข5จะมาปรากฏให้เห็นอย่างแน่นอนงวดนี้รัฐบาลไทยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 5 50 ถ้าไปเจอลอตเตอรี่อยู่ที่ไหนเองซื้อเลย8558เองจะไม่
ครับผม น่าจะมาล่างครับ
อืม
เสียใจ8558 5005เองซื้อเลยซื้อไว้เลย85แล้วก็6556 3หางเนี่ย
อืม
ไม่เป็นไรโชคดี
ไปรีบกลับ
ไม่เป็นไร ไม่ตายง่ายหรอก อยู่มาจนแก่แล้วจะยังกลัวอีกการกบาล พอเป็นยัง โชคดีโชคดีร่ำรวยไปซื้อรีบไปซื้อหวยไป
สาธุสาธุขอเป็นของ
85 85 กับ 50
ครับผม
เขียนแล้ว ถ่ายรูปไว้เลยถ่ายรูปไว้
ใครเขาเขียนไหมอาจารย์
ซื้อลอตเตอรี่เลย8558เจอที่ไหนซื้อเลย8558 5005งวดนี้รัฐบาลไทยมี5แน่นอน7585ซื้อเอาเลย7585อยู่ในนี้แหละ
สาธุชัดเจนชัยภูมิครับผมสวัสดีครับหารวยหาจนนะครับผมแก้วใจทหารกลางนะครับผมขอให้มาอีกครับ
7585 ซื้อเอา ไปดึงแผ่นป้ายนั้นมาลูกแผ่นป้ายอันหนึ่ง
109นะครับผมน่าจะมาล่างมีนะครับ
ที่อยู่ตรงข้างหลังแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเห็นฟิวเจอร์บอร์ดไหมตรงนั้นเอามาเดี๋ยวเขียนตัวใหญ่เลย
ครับผมสาธุสวัสดีพี่สวัสดีพี่ฉัตรรัตน์นะครับผมศรีลาโพนะครับผมพี่
โชว์ขึ้นเลย ฟิวเจอร์บอร์ดเลย เอามาเลย
สาธุทุกท่านนะครับผม
ฟิวเจอร์บอร์ดอยู่ไอ้ตรงหลังพระพิฆเนศน่ะ
กำลังใจเด้อ FC นะครับผมวันนี้เรา
เอามา
แชร์ไปให้กันรู้กันทั่วโลกทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชม
เห็นไหมครับตัวนั้นลบไหม อยู่หลักสิบแล้วก็850 950 650ก็ได้ อ่ะเขียนไปเลย เด่นมากที่สุดงวดนี้ก็คือ85 65 56แล้วก็50 1 มีนาคม 2563 ตัวตรงได้แก่ 905 ฮะเขียนไปเลยลูกเขียนเอาปากกาแดงไหมเขียนไหมปากกาแดงอยู่ตรงนู้นมีไหม
ไม่ค่อยออก
เขียนไปเลย905เด่น5เขียน5เลยลูกเขียน5เลย กุมารทองเขียน5เลยลูก3ตัวตรงได้แต่905เลข905นี้จะเป็นเลขมงคลเลขสวยนะ แล้วก็805เลข805 605ทีนี้เป็นเลข2ตัว เลข2ตัวได้แก่ เดี๋ยวเขียนด้านล่างลูก2ตัวด้านล่าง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  ด้านล่างพื้นที่เหลืออยู่ เลข2ตัวได้แก่05ไปทำกันเอาเองไม่ต้องไปกลับให้เขา แล้วก็58 56 57วงกลมไว้เลย58
เม็ดเดียวรวยทั้งประเทศ
แล้วก็56รัฐบาลไทยแล้วก็วงกลมไว้905 805เขียนไว้ข้างล่างว่าเน้น
เน้น
เน้น ข้างล่างข้างล่างข้างล่างถูกแล้วเน้น58
58
56 58 85 56 65ถูกต้องเดี๋ยวครับไปทำเองนะ แล้วเขียนด้านล่างว่าอาจารย์แซม
พ่อจุดแซม นี่
โชว์ขึ้นมาสวยๆ โชว์ขึ้นมา โชว์ขึ้นมา รัฐบาลไทยงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5เด่น5 905 805ของจริงลงแล้ววันนี้มี5ไม่มีการสับขาหลอก ของจริงลงแล้ว905 805 905นะเด่นมากก็คือ905และ805 2ตัวได้แก่0550นะแล้วก็5885เลขที่อาจารย์มั่นใจเลยงวดนี้มั่นใจเลยที่สุดเลย ใครก็แล้วแต่ที่เอาตัวเลขอะไรก็มาวัดอาจารย์อาจารย์ขอเอา8558วัดเลยกับ5665กับ
อืม
50ที่เด่นมากที่สุดชอบมากที่สุดในตอนนี้คือ85ขอวัดเลย งวดนี้ รัฐบาลไทยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5งวดนี้เด่น5แน่นอน ขอให้มี5ดีไม่ดี5มาบนและมาล่างนะจำไป5หลักสิบ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5
โทษโทษโทษ
ซื้ออะไรขอให้มี5ครับเด่น5รูด5วิ่ง5นะครับ เด่นที่สุดคือ905 805ครับ
ครับพี่น้องครับ
เน้น 2ตัว
พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
58 56ครับ
ใช่ 58 และ56
ด้วยเด้อครับพี่น้องครับ ที่มีคลิปดีๆแนวทางดีๆในการเสี่ยงโชคให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับพี่น้องครับ
เป็นเลขนั่งสมาธิของอาจารย์ คือเมื่อคืนนี้อาจารย์จะบอกกับการที่อาจารย์ไปที่ต้นโพเงินล้านแล้วมีร่างทรงองค์เจ้าเนี่ยมาลงที่ต้นโพ แต่ในความจริงแล้วอาจารย์ไม่ค่อยเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องร่างทรง
ครับ
ต้องบอกไว้ก่อนถ้าใครมีการเข้าทรงที่ไหนนี่ อาจารย์จะไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของร่างทรง ใครที่มันทรงเจ้าอยู่ไอ้นั่นน่ะมันของเก๊มันไม่ใช่ของแท้นะ
<laughs> จัดของแท้
มันเป็นการแสดง แต่อันนี้อาจารย์ไม่ใช่ร่างทรงอาจารย์นั่งสมาธิเอาเขียนให้ดูเป็นในเรื่องของแบบแนวทาง ของอาจารย์ นะ อันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ่ายไปเลยหนูชอบที่สุดเลยก็คือ905นะงวดนี้ กับ805นี่ชอบมาก905 805แล้วก็เด่นที่สุดก็คือ5005อันนี้คือของจริงนะไม่มีการตบไม่มีการ ตบตาไม่มีการ อะไรทั้งสิ้น อันนี้คือของจริง